สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับรถ Honda City นะครับ เป็นรถลูกค้าคุณอิงจากกรุงเทพมหานครครับ คุณอิงไว้ใจ ChainatSound และ GROUND ZERO ติดตั้งแบรนด์เครื่องเสียงจากเยอรมันทั้งชุดเลยครับคันนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ประตูหน้าครับ ผมพาไปชม ประตูหน้าเป็นระบบฟังในรถนะครับ SQ Sound Quality เสียงแหลมติดตั้งที่หูช้าง เรียบหรูดูดีครับ ไฟวงแหวน เสียงกลาง 6 นิ้ว เปิดหน้าลำโพง เรียบเนียนเข้ากับตัวรถ ชุดหน้าประตูหน้าเน้นฟังในรถนะครับ ส่วนประตูหลังเป็น SQL เต็มระบบเลย 100% เป็นระบบ 3 ทางครับ เสียงกลาง 10 นิ้ว เสียงแหลม horn และ Super Tweeter แบบนี้ แผงประตูเรียบหรูดูดี ลูกค้าถูกใจมากครับนี้ ออกงาน meeting ที่ไหนมีคนชมตลอด พาชมชุดหลังครับ เป็นตู้ sub ขนาด 10 นิ้ว Ground Zero GZRW เป็นซับวูเฟอร์ที่ยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้งาน sound concept เรียบหรูดูดี คันนี้เพิ่งคว้ารางวัลจากรายการแข่งขัน EMMA ASIA Final สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ได้อันดับที่ 3 จากรถแข่ง 14 คัน 9 ประเทศในเอเชียครับ เราสามารถคว้ารางวัลอันดับ 3 มาได้ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ถ้าใครสนใจติดต่อฟังรถคันนี้ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของรถให้เจ้าของรถคันนี้ใจดีมากครับ คุณอิงจากกรุงเทพมหานคร คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ